สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูทิฟฟี่ค่ะ เราเรียนอยู่ในหน่วยอุดรธานีเมืองน่าอยู่ค่ะ วันนี้คุณครูทิฟฟี่นะคะ จะพาไปรู้จักกับประวัติความเป็นมาของจังหวัดอุดรธานี เราไปดูกันนะคะว่า ประวัติความเป็นมาของจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเป็นยังไงไปชมคลิปกันเลยค่ะ
จังหวัดอุดรธานีก่อตั้งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ครั้งกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมเป็นแม่ทัพใหญ่ยกทัพไปปราบฮ่อ ครั้งนั้นกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมได้ตั้งกองทหารณหมู่บ้านเดือหมากแข้ง ต่อมาในวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบรัชกาลที่ห้ามีพระบรมราชโองการให้ตั้งเป็นมณฑลอุดร หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มณฑลอุดรจึงถูกยุบไปเหลือเพียงจังหวัดอุดรธานีในปัจจุบัน จังหวัดอุดรธานีห่างจากกรุงเทพมหานคร ห้าร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร ประชากร หนึ่งจุดห้า ล้านคน ตราประจำจังหวัดคือรูปท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นเทพยดาปกปักรักษาทิศอุดร ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกทองกวาวหรือดอกจาน มีระบบคมนาคมที่สะดวกสบาย มีความพร้อมด้านการศึกษาทุกระดับ ด้านสาธารณสุขมีโรงพยาบาลรวม ยี่สิบแปด แห่ง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักจังหวัดอุดรธานีของเรามากขึ้นไหมคะ วันนี้คุณครูทิฟฟี่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมที่หนึ่ง ใบกิจกรรมที่หนึ่ง สีเทียน ให้เด็กๆวาดภาพและระบายสีสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีที่เด็กๆรู้จัก ตัวอย่างภาพที่สมบูรณ์นะคะ คุณครูวาดทะเลบัวแดงค่ะ กิจกรรมที่สอง ใบกิจกรรมที่สอง ใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง กรรไกร กาว และสีเทียนค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดกระดาษที่อยู่ในใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง จากนั้นนะคะ เด็กๆพับดอกบัวตามใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง เลย หรือเด็กๆพับตามคุณครูเป็นเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆพับเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆนำดอกบัวมาติดลงในใบกิจกรรมที่สอง และวาดภาพตกแต่งระบายสีให้สวยงาม กิจกรรมที่สาม ใบกิจกรรมที่สาม ใบกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง กรรไกร กาว สีเทียน ให้เด็กๆตัดพยัญชนะที่หายไปจากใบกิจกรรม แล้วนำมาแปะลงในใบกิจกรรมนะคะ พร้อมต่อเติมให้สวยงาม กิจกรรมที่สี่ ใบกิจกรรมที่สี่ ใบกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง กรรไกร กาว และสีเทียน ให้เด็กๆฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนะคะ นำมาติดลงบนรูปเป็ด พร้อมตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ กิจกรรมที่ห้า ใบกิจกรรมที่ห้า สีเทียน ให้เด็กๆระบายสีรูปไหบ้านเชียง ให้สวยงาม ตัวอย่างภาพที่สมบูรณ์นะคะ